หยุด
มณีแก้ว พี่หลวงพี่หลวง
นี่ บัวผัน นี่เธอกล้าดีจังไหน ถึงกล้าเข้ามาพระตำหนักขององค์หญิงมณีแก้วเนี่ยฮะ
กล้าดีจังไหนวะติ กูกับเขามาแก้แค้นมึงจะได้ล่ะ มึง บอกเคยไม่ได้ดีขอบคุณกับกูเลยมึงเห็นอย่างบ่เดี๋ยวเด็กน้อยตาดำๆที่มาถามหาพ่อว่าจะมึงจนกูสิบ่มีคำตอบสิให้มาแล้ว
หุบปากกูนี่นี่ กูบ่เคยมีลูกกับมึง และที่สำคัญ
พี่หลวง
มึง มันเป็นแค่จันทาน กล้าดีจังไหน เขามาเหยียบหยามกูถึงนี่ฮะมาทางไหนใส่หัวไปทางนั้นไป
พ่อจ๋า กลับบ้านเฮาซะเนาะพ่อ นี่ลูกพ่อ
แววตา
อีน้อยเนี่ยคือกัน
พี่หลวง
ไปเป็นพ่อกับมึง
พี่หลวง
มึงพาแม่มึงกลับบ้านกับมึงไปเดี๋ยวนี้ กูเป็นพ่อมึงใส่หัวไป
พี่หลวง
ตรงคมี
พี่หลวงนี่มันหลวงเขานะพี่หลวง พี่หลวงเครียดจังสิ
มึงสิไปดีๆ หรือมึงสิไปโดยน้ำตาฮะ
พี่หลวงสิบอกว่า เด็กหน่อยคนนี้ มันว่าเป็นลูกของพี่หลวงมันหรอฮะ
แม่นมันมาบลงกู
อ๋อ มันมาเป็นลูกของมึง มึงคิดว่ากูพิศวาสมึงขักปะ มึงคิดว่ากูหักมึงขักปะ ในเหมือนลูก มันบ่ได้เกิดจากความหักกูกลับว่าต้องการมันอีกแล้วเว้ย อีแวตา นับจากนี้เป็นต้นไปมึงมาต้องมาเอิ้นกูว่าแม่ กูก็ว่าเอามึงกันขนาดพ่อแท้ๆของมึงยังว่าเอามึงเนี่ยฮะ หมามันอย่างหักลูกของมันมึงเป็นคนแท้ๆมึงบอกไม่เจียสำนึกนะบอกฮะ หลวงเขาพี่
เออ หมามันก็ยังลูกหักลูกของมัน ตอนนี้มึงเป็นหมามึงก็ควรหักลูกของมึงไป
พ่อจ๋า แม่จ๋า ถ้าพ่อกับแม่ ทิมแววตา แล้วแววตาสิไปอยู่ไสละจ๊ะ
ไปมึงไปหาลูกของมึงนี่
พี่หลวง
องค์หญิง องค์หญิงเปียกคือห้องไห้พะยะค่ะ องค์หญิง
ถอยออกไปจากน้องของเราเดี๋ยวนี้
ส่งน้ำด่ามึงหรอเขามี
หยุดเดี๋ยวนี้นะหลวงคำนี้ บัวผันนี่ก็คือกัน มณีแก้ว บัวผัน พวกเจ้าทั้งสองคนมาท่านได้รู้ตัวอยู่ว่า พวกเจ้าในตกก็เฉลยอารมณ์ของหลวงคำมี ไปตั้งนานแล้ว และที่สำคัญ หลวงคำมีกับบัวผันเขาเป็นผัวเป็นเมียกันมีลูกน้ำกันก็คือเด็กน้อยคนนี้ มันเป็นความจริงหรือไม่ฮะ
บ่เป็นความจริงพะยะค่ะ พระองค์เอาหยังมาเว้า พระองค์เอาหลักฐานมาแต่ไสจะมาก้าวหาหม่อมฉันแล้วร้อยแบบนี้พะยะค่ะพระองค์
หยุดอะไรหลวงคำนี้ ถึงมือนี้ เจ้ายังกล้าปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา เราสืบรู้ความจริงมาเบิดเลยและที่สำคัญตอนนี้คิดการใหญ่ คิดกบฏต่อบ้านต่อเมือง คิดสิรอบปวงประชนเรา กับพระมเหสี และก็คิดสิคืนคอบ้านของเมืองแทนเรา มันเป็นความจริงหรือไม่
ในเมื่อเรื่องมันแดงมาถึงขนาดนี้แล้ว หม่อมฉันขอยอมรับความจริงพะยะค่ะ
ดี เป็นลูกผู้ชายดีทหาร จับตัวอมาตย์เคสหายสมรู้ร่วมคิดของมันนี่ออกมาเลยนี่
ไป ออกไป
นี่คือหลักฐานพยาน ที่สมรู้ร่วมคิด
นั่งลง
หม่อมฉันขอประทานอภัยพะยะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่หม่อมฉันเห็นไป ย้อนหม่อมฉัน มักใหญ่ไฟสูง อยากเป็นใหญ่เป็นโต โดยที่บอกเก่งขามความผิดพลาด บอกเก่งแต่ตอบกฎหมายพะยะค่ะพระองค์
หลวงคมี เราเคยบอกเจ้าเลยว่า ถ้าหากว่าเจ้าเฮ็ดให้มานี่แก้วลูกสาวของเราเสียใจมาแต่นิดเดียวแล้วก็ โทษของเจ้าคืออย่างกันฮะ มันยังน้อยไปทหาร จับตัวหลวงคมีกับสายของมันนี่ไปยังร้านประหารเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อไหมคะ อย่าเป่าไหมคะเสด็จพ่อ
แก้ว
มันนี่แก้วคอละไหมคะ
โถมานี่แก้ว
มานี่แก้ว พ่อขอโทษนะลูก ที่ตัดสินใจในมือนั้น ยกมานี่แก้วให้ผู้ชายคนจะสัวคนนี้ ที่บ่เคยหักลูกเลย แล้วก็บ่เคยหักบ้านหักเมืองบ่เคยจงรักภักดีต่อพ่อ พอใส่ลูกตัดใจจากผู้ชายคนนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป
พี่หลวง ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่หลวงอาจจะไม่เคยหัวว่า มานี่แก้วหักพี่หลวงสำใด แต่พี่หลวงหัวบอว่า องค์หญิงมานี่แก้วคนนี้ล่ะ ที่หักพี่หลวงสุดหัวใจ เป็นอย่างพี่หลวงเหตุแบบนี้
มณีแก้ว หลวงคำมีขอโทษ ตั้งแต่เมื่อแรกหลวงคำมียอมรับว่า หลวงคำมีอยากแค่ตุกอย่าง เพื่อให้เจ้าของได้เป็นใหญ่เป็นโต แต่วันเวลา ที่ได้อยู่กับองค์หญิงที่ผ่านมา วันเวลามันได้มัดหัวใจของหลวงคำมีคนนี้ ไว้อยู่กับองค์หญิงมณีแก้วแล้วพะยะค่ะ จันทานคนนี้ ขอยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่าง ผมฉันผิดไปแล้วพะยะค่ะองค์หญิง
พี่หลวงบ่เคยหักมณีแก้วเลย แม่นบอกพี่หลวง ตอบมา
รัตนาวดีมณีจันทร์ เอามณีแก้วออกมาจากผู้ใช้สัวคนดีเดี๋ยวนี้
เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันเคยบอกเสด็จพี่แล้วบ่เพคะเสด็จพี่ อย่าเอาขี้ขามาใส่ มาขึ้นคล้องบ้านคล้องเมืองเพคะเสด็จพี่
จักรพรรดิ แล้วผู้หญิงคนนี้ล่ะฮะ หลอกลวงลูกมาตลอด แล้วมือนี้ ลูกยังจะใส่ชีวิตกับผู้หญิงคนนี้ต่อไปได้เถอะฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ ลูกบ่คิดเลยว่า หลวงคำมี กับนางบัวผันคนนี้ สิไล่กาดได้ถึงขนาดนี้
เสด็จพี่
ผู้ยิ่งแพ้สยา คำเบาที่หวานซึ้ง
เสด็จพี่ก็บอกจังสิไหมคะ
รอยยิ้มที่แสนหวานของเธอ มันแฝงไปด้วยความม่านยาสาไถ แฝงด้วยมีด กรีดลงกลางหัวใจของเรา
เสด็จพี่ หม่อมฉันขอโทษนะเพคะ ที่ผ่านมา หม่อมฉันตัวเสด็จพี่ ว่าบ่เคยมีครอบครัว แต่ว่าเสด็จพี่ หม่อมฉันบ่เคยตัวว่าเสด็จพี่แล้วนะเพคะ เสด็จพี่
แล้วตอนนี้ เธอหูบอกว่า หัวใจของเรา มันได้แตกสลายไปเบิดแล้วบัวผัน
หม่อมฉันขอโอกาสได้บ่ไหมคะ หม่อมฉันบ่ได้หักหลวงคอมมี่แล้ว
ไป
เสด็จพี่
เก็บสิ่งเก็บของของเธอ ออกจากบ้านจากเมืองเราไปได้แล้ว ก่อนที่เราจะโมโหไปมากกว่านี้
ไป เอาล่ะ บ่มีอย่างจะต้องผูกพันกันต่อไปแล้ว ได้เมื่อว่า จักรพรรดิกับพ่อผู้หญิงคนนี้แล้ว ทหาร จับตัวลงขมี กับสหายของ